นี่ลงหินเสร็จเรียบร้อย โอ้ ฝนตกเมื่อเช้าครับ เปียก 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 โอ้ โอ้ ดอกยาง ดอกยางเริ่มหมดแล้วตัวนี้ โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ว่ารถเราวิ่งทางไกลครับ ลงหินเสร็จเรียบร้อย โอ้ ครั้งนี้ยิ่งแล้วเลย นี่ ไปแล้ว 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 ดอกยาง เริ่มสิเบิด เริ่มสิเบิด
ไม่ต้องหลบ
ไป ไป นี่ นี่ นี่ก็พาอั่งเปามาด้วย แม่ ไอ้ดอกยางเริ่มหมดแล้วเนี่ย เราต้องไปหาร้านดูยางแถวๆ ไหนดีนี่ อั่งเปา พาไปดูยางหน่อยนะ โอเคไหม เออ เออ โอเค โอเค เดินไปเช็คยางอยู่ที่ ยางโล้นหมดแล้วนะ เห็นไหมนะ ไปดูนะ ไหน ไหนเดินไปดูดิ นี่ เห็นไหมนี่ ยางไปหมดแล้วนี่ ต้องไปหาร้านเปลี่ยนแล้วนี่ ไหน เออ <laughs> เดินมา เห็นไหมดิ ยางจะหมดแล้ว โล้นไปแล้ว ต้องไปหายางเปลี่ยนนะ เพราะว่าเราต้องวิ่งทางไกล เอาเลย นี่ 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 เบิดดอกแล้ว เบิดดอกแล้ว เอา เอา โอเค โอเค บายบาย เราใกล้จะถึงร้านยางกันแล้ว
โอ้ย ขา
บายบาย แม่จะไปเปลี่ยนยางนะเนี่ย
เปลี่ยนยางอะไร
เปลี่ยนยางรถนี่แหละ ยางมันโล้นแล้ว
โล้นแหละ ขับ โอ้โห
รถแข่งไง รถแข่ง รถแข่ง
เหยียบเอา เหยียบเอา แล้วก็ โอ้ อย่างกับไอ้นี่ ยางเส้นละบาท 2 บาทงั้นแหละ ขับอย่างนั้น ขับรถ
เอาไปแข่งรถวันนั้นไง ดอกยางมันเริ่มใกล้จะหมด กินมั้งร้านแถวนี้ เออ เส้นนี้เส้น
หายางเปอร์เซ็นต์ใส่
ยางเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ยางใหม่ก็ได้
ยางใหม่ อยู่ไหนแล้วนี่
อยู่เส้นบุรีรัมย์ เนี่ย อยู่เส้นบุรีรัมย์ ยางยี่ห้ออะไรวะที่เขาใช้กันทุกวันนี้วะ
ยี่ห้ออั่งเปา
ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออั่งเปาเคยมี
ได้จะไม่มีนี่ อั่งเปา
ยี่ห้ออะไรวะ ที่เขาใช้นั่นน่ะ
ยี่ห้ออะไรล่ะ
จำชื่อไม่ได้อะ
ต้องเห็นก่อนเลยเนาะ
ต้องเห็นก่อน เดี๋ยวต้องถามดูว่าทางร้านเขาจะแนะนำตัวไหนครับ เราก็ไปดูกัน อ๋อ นี่ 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 น่าจะแถวๆ นี้แหละมั้ง ร้านยางอ่ะ เออ ร้านเฮียต๋ง <coughs> ต๋งพาณิชย์ ต๋งพาณิชย์ ใช่ ใช่ นี่ เส้นนี้นี่ เส้นบุรีรัมย์เลยนี่ นี่ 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 ไป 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 จำได้อยู่ จำได้อยู่นี่ เส้นทางเส้นบุรีรัมย์ นี่ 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 ร้านใหญ่ๆ เลยนี่ ร้านใหญ่ๆ เลย นี่ นี่ไง ต๋งพาณิชย์ นี่ไง เขาเปลี่ยนทางไหนอ่ะ ฮะ ทางไหนวะ เปลี่ยนยางฮะ
เข้าไปเลย
โอ้ เข้าไปเลย เข้าไปเลย โอ้ ร้านใหญ่มากเลยอ่ะ อื้อหือ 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 มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อย